ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูขนมอะไรครับน้องแพลงก์ตอนครับ ขนมอะไรครับผมวันนี้ขนมหน้าโรงเรียนน้องแพลงก์ตอนคือขนมอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆต้องมาลุ้นกันนะครับผม ว้าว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  ขนมลิ้นอีกแล้วครับใช่ไหมครับ แล้วก็มีฟันยักษ์นะครับผม โอ้โห ครับผมโอ้โหว้าวดูครับน้องๆครับหันหน้ามาดูครับโอ้โหฟันยักษ์มันเล็กเกินไปนะครับเนี่ย <laughs> แล้วก็มาดูว่าชิมขนมนะครับว่าจะเป็นรสชาติยังไงครับขนมลิ้นครับ ชิมดูครับ เป็นลิ้นครับเป็นลิ้นครับรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โหเหมือนลิ้นเลยครับเหมือนลิ้นน้องแพลงก์ตอนเลยครับผมเหมือนมากครับผมโอ้โหนี่แหละครับน้องๆว่าโรงเรียนก็ได้กินขนมใหม่ๆแบบนี้นะน้องๆอย่าลืมไปโรงเรียนนะครับน้องๆกินขนมอะไรก็อย่าลืมซื้อมารีวิวให้น้องแพลงก์ตอนดูด้วยนะครับเดี๋ยวจะรอติดตามชมใน YouTube นะครับผม แล้วก็มีเหลืออะไรครับโอ้โหเหลือน้ำโค้กครับน้ำโค้กสีดใส่ปากนะครับใช่ไหมครับ โอ้เหมือนที่ฉีดกระจกเลยครับผม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้แล้วก็
ยัง
เอาลองกินดูครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe น้องแพลงก์ตอนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ